น้องนี่ยังมั่นคง จะซื่อจะตรงต่อสาวโพนผา ได้ยินบ่น้อง เสียงอ้ายฮ้องเป็นเพลงก้องส่ง ด้วยฮักด้วยความลุ่มหลง จึงฮ้องเพลงส่ง บอกน้องนวลงาม สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินพาเที่ยว มาพี่น้อง มื้อนี้แซ่บๆนำกันพี่น้อง ลาบปลาดุกแซ่บๆพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง สองฝั่งไทยลาวเฮาพี่น้อง ทั้งในประเทศและต่างประเทศนำพี่น้อง กินลาบปลาดุกนำกันแซ่บๆ มื้อนี้ข้าวแลงข้าวเหนียวเต็มที่พี่น้องนะ ท่านสียังบ่ขึ้นมาอยู่ตาราง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง ข้าวแลง ข้าวแลงคือเก่า ลาบปลาดุกพี่น้อง มื้อนี้แซ่บๆ เดี๋ยวชิมก่อนคำใหญ่ มันมีผักกาดนะพี่น้องนะ ผักบ่หลายพี่น้อง ผักมันแพงพี่น้องช่วงนี้ <laughs> กินผักหน่อย มีพริกกระเทียมนะพี่น้อง คำใหญ่ๆพี่น้อง พี่น้อง งานหลายมัน เลิกงานประมาณ 2 ทุ่มแล้วเนาะ คำใหญ่ๆพี่น้อง ลาบปลาดุกแซ่บๆ ท่านสียังบ่ขึ้นมาพี่น้อง เสียงรถก็สิหลายคือเก่าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆกันเด้อ แซบๆพี่น้อง น้องทางบ้านเฮากินข้าวแลงกับหยังเนาะมื้อนี้เนาะ มาเด้อ เด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อ ผักกาดพี่น้อง นี่ครับ กับป่นกับลาบคักพี่น้อง มีผักนางเลิศเนาะ กินคนเดียวพี่น้องอะ ท่านซื้อมันยังบ่ขึ้นมาข้างล่าง นายแมวเพิ่นบ่อยากว่ะ นายแมวเพิ่นยังบ่หิวเพิ่นว่ะ กินจ้ำปลานิลสดๆนะพี่น้อง สิแซ่บเนาะ เสียงรถพี่น้อง เสียงรถดังแฮง ปลาดุกบ้านเฮานี่ก็ย่างแซ่บเลยพี่น้อง อันนี้ย่างแล้วค่อยมาลาบเลยพี่น้อง บ่ได้ถ่ายตอนลาบให้เบิ่งพี่น้อง มันๆ คักเนาะ ข้าวเหนียวมันฮ้อนพี่น้อง เต็มกล่อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ อาหารบ่หลายพี่น้อง มันมีอย่างเดียว มันลาบปลาดุกอย่างเดียว บ่ได้ไปตลาดพี่น้อง งานหลาย ปลาดุกซื้อมาย่าง ซื้อมาไว้แล้วก็ย่างไว้พี่น้อง โอเคแล้วพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี